บอกชะนีข้าง
อ๋อเออแลนตรงนี้เมื่อกี้บอกไปกินข้าวแล้วอะไรอ่ะ
อ๋อ อุ้ยคุณอยากรู้จังเลยเนี่ยเอาให้มันจบจบสักทีสิ
ฉันก็อยากรู้ ก็มันจะจบสักทีมันไม่จบ
อ่ะ
อ่า
สักที
พอผมขอให้ตังค์ผมห้าร้อยผมฟังงั้นลงไปกินข้าวกัน
อ่า อ่า
กะจะไปกินข้าวแล้วก็คุยอะไรธรรมดาแต่คือผมไม่คิดเรื่องนั้นแล้วไง
อ่า
อ่าฮะ
เขาบอกเดี๋ยวเขาลงตามไป
อืม
อ่า
เขาขออาบน้ำไม่เสร็จก่อน
อ่า
อืม
ผมก็เลยลงมานั่งข้างล่าง ผมว่าเมื่อไหร่จะลงมา เมื่อไหร่จะลงมาเสร็จ
อืมอืมอืม
สองชั่วโมงก็แล้วสามชั่วโมงก็แล้ว
อืม เอานานโกรธนะนะคุณ
ผมก็เลยห้าร้อยนั้นอ่ะ ผมก็เลยไปซื้อน้ำยอมใจ
เหล้า
ซื้อเหล้า
อ่าเรียกว่าซื้อน้ำเมาแล้วกัน
พอไปซื้อเหล้าขาวผสมน้ำแดงใส่ถุงดื่ม
อืม
อ่า
หมดไปสองขวด
อือหือ
ขึ้นไปต่อเสร็จ ผมเคาะประตู มันไม่ยอมเปิด
อ่า
อ้าว
กำลัง work เลย
มันไม่ยอมเปิดผม
เขากำลังเขากำลังฉึกฉึกกันเปล่า
ผมไม่รู้ ผมเลยอะไรเนี่ยยังไงเนี่ย ผมเลย
ปีน
ประตูมันอยู่อย่างเงี้ยครับผมเลยกระโดดถีบประตู
กระโดดถีบ
กระโดด
ประตูแง้งอย่างนี้เลย
เลิศ
จริงเหรอ กูดูตัวเขาสิ
อ่าแล้วเห็นอะไร
สองคนน่ะนั่งอยู่บนเตียง
อ่า
อ่าเขาคุยกัน
สงสัย
เธอคิดมากไปนะเต้เต้
เออ
ผมก็เลย
อืม
ด่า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 
ผู้ชายคนนั้นก็เป็นเกย์หรือเปล่า
เธอไปด่าเขาทำไมเขาคุยกันน่ะ
ก็ไม่ยอมเปิดประตูให้ผมเข้าไปด้วยอ่ะเผื่อจะได้มีอะไร
สากลเลย
เนาะ
เออ
อ่าเอาง่ายๆที่คุณต้องการเข้าไปคือขัดใจเพราะว่าคุณต้องการสวิงด้วย
อืม อืม
นี่ประเด็นสุดท้ายเลยที่ถามค่าประตูเท่าไหร่
ไม่เสียไม่รู้ครับผม
ไม่รู้ก็แค่นี้เลย
ชิ่งเลย
ไหนบอกว่าห้องเราไม่เหรอ
ชื่อเลย
ผมเช่าให้เขาอยู่
จ่ายค่าเช่าอืมโอเค
อ๋อ มันคือ
อุ้ยสงสารจังเลยคุณเต้เต้เสียใจ
อืม
เออ
ด้วยนะ
เนาะเธอได้สามีที่ดีแล้วแหละ
ไม่เอาอ่ะ เราไม่เอาเราไม่เอา
ทำไมเขาดีทุกอย่างเลยนะ
ไม่
เออ
ค่าเช่าก็ออก
ดี
เออ
ให้
ผมบอกทุกอาทิตย์นะว่าผมอะรักใครแล้วรักใครเลย
เออ
รักคนเดียว
อืมอื
อืม
ม
ไม่มีนอกไม่มีใน
แต่เห็นก็คบเล่นๆเยอะนะที่ข้างรอข้าง
ก็ทีละคน
แต่เมื่อคืนเมื่อคืนอย่างนี้ครับเมื่อคืนอย่างเงี้ย
ใต้สถานีก็เต็มไปหมดเลย
my heart
มา กวาดเลยใช่ไหมกวาดทุกคนเลยไง
ทำไมอ่ะ เออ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 แรงอ่ะ
เออ โอเคอะโปรโมทสายทีเดินคุณเต้
อ่ะ
อ่ะ
เต้
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะโทรเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์
พูดคุย
0 2 9 4 2 3 3 1 9 อยากฟังเสียงผู้ชายระยอง
ค่ะ อ่า
มีสาย ตอนนี้มีสายเข้ามาอีกแล้วใช่ไหม
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
รวดเร็วทันใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนัทชนบุรี
สวัสดีครับ
อยู่คุณนัทใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ชมรายการมานานยังครับ
อ่าเดือนกว่าแล้วครับ
รู้สึกคุณนัทจะเคยโทรมาแล้วใช่ไหมคะ
เดือนกว่า
อ่าใช่ครับมาแล้วครับไม่ไม่ได้โทรมา
อ่าใช่ฉันจำได้คนที่ฉันจำเสียงคุณนัทได้
อ
อ่า
ครับผม
ืม คุณนัทเคยไปใช้บริการร้านพี่ปูบ้างไหม
ไม่เคยแล้วเขาอยู่ชลบุรี
ผมอยู่ชลบุรีอะครับ
อ่า
เอา
นี่ระยอง
เอาแล้วเลย
ถามเนี่ย
ถาม
ช่วยกรุณามีเซนส์ในมันสมองนิดนึง
อ่ะคุณนัทคะคุณนัทอ่ามีประสบการณ์อะไรแลกเปลี่ยนกันค่ะ
แหม
อ่า ประสบการณ์เหรอครับก็
อะ ประสบการณ์นะครับไม่ใช่กาม
สัญญาณเตือนภัยที่กำลังจะโดนทิ้งอะค่ะ
เอาประสบการณ์ไม่ได้ประสบไอ้นั่น
ประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่กามนะ
เอาไม่ใช่ครับ การครับ
ค่ะค่ะ
กาม เอาเลยครับ
ก็อ่าที่ที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือ ผมกำลังจะตีจากคนคนหนึ่งอยู่อะครับ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
มีแต่ผู้กระทำเนาะกำลังจะตี
อ๋อ
ไม่นิด
จาก
อ๋อเหรอ
นึง คุณนัททำไมเขาผิดอะไรถึงต้องตีจากเขาอะ
อ๋อเขาโกหกผมอะครับ
อ๋อ
โกหก
แสดงว่ามันต้องมีเหตุและมีผลนะคุณ
อืม
โกหกเรื่องอะไรล่ะโกหกเรื่องอะไรครับ
อ่าผมไปเจอเขาอ่า ที่เที่ยวแห่งหนึ่งอะครับ
อืม
อ่า แล้วก็อ่าไปก็
เทียใกล้เคียงกับคุณนะ
รู้จักกัน คุยกันถูกอ่ะก็ถูกคอกันอยู่อะครับ แต่ว่าเขาบอกเขาไม่มีแฟน
อือฮึ ครับ
อืม
ครับผมแต่ผมอะผมว่าโอเค ผมเราเราก็เราก็โสดอยู่ใช่ครับ ก็คุยกันถูกใจถูกคอกันแลกเบอร์กัน ก็พาไป
อืม
ผมก็พาเขาไปที่ห้องผมอะแหละ
ครับ
ก็พาไปที่ห้องก็ทำความรู้จักกันมากขึ้น
อืม
อ่าสองอาทิตย์ผ่านไปผมไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
อืม
เขาก็ไปเขาก็ไปเที่ยวของเขา โดยที่ผมไม่รู้ เขาอะเขาไม่เขาบอกเขาอยู่บ้านแล้วผมก็เอาวันนี้ผมบอกว่าผมไปเที่ยวนะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าไปเที่ยวที่ไหน
อืม
อืม
ก็ไปเจอเขามาครับแฟนเขาจูงมือกันเลยเดินเข้ามาในร้าน
อื
ก็เขาก็เห็นผมเขาก็ทำเหมือนไม่รู้จัก
ม
อ้าว แล้วแวบแรกนั้นคุณนัทรู้สึกไงบ้างนะ
เจ็บใจครับ
เจ็บใจช็อกสิอืม
เออ
ก็คือ
ช็อกแล้ว
ก็คือ อ่า ผมก็ไม่ไม่อะไรก็คือ อ่า รู้จักเขาประมาณเกือบหกหกเดือนได้แล้วมั้งครับ
หกเดือน
อืม เยอะเยอะนะคุณแหม
ก็มันเยอะเลยครับ ก็มันคือมันหลอกกันตลอดเลยไงครับ
อืม
อ๋อ คือเขาหลอกคุณนัทมาตลอดเลยหกเดือน
อืม
ครับผม
หกเดือนนี้ที่คบมานี่เคยไปนอน เคยไปนอนห้องเขาไหม
อืมไม่ครับส่วนมากผมจะพาเขาไปนอนที่ห้องผมมากกว่า
อ๋อ
อ๋อ
น้องคุณนัท
ครับ
เดือนหนึ่งครั้งละ
ก็เป็นเกย์ไง
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งกี่ครั้งครับ
เดือนหนึ่งเกือบทุกอาทิตย์นะครับพอดีผมอยู่กรุงเทพอะครับ แต่ว่าทำงานที่ชลบุรีเสาร์อาทิตย์จะกลับบ้านกับกับห้องที่กรุงเทพ
อ๋อ อ๋อก็ที่คุณนัทเขาบอกทำงานกรุงเทพไง
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วที่คือคือประเด็นคือคุณนัทพยายามจะตีจากเขาแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ครับผมคือ อ่า ผมเริ่มแบบว่า พยายามเขาอ่าสองเดือนอ่า ที่รู้อะคือสองเดือนแล้ว หลังจากนั้นผมก็คุยกับเขาว่าเขาบอกเขาขอแค่ครั้งเดียว
เริ่มถอย
อืม
คือจะเลิกทุกอย่าง
อืม
แต่ปรากฏว่าไม่เลิกครั้งในโทรศัพท์ผมก็นิสัยไม่ดีอ่ะไปแอบดูโทรศัพท์รูปไม่รูปรูปเด็กคนอ่ารูปน้องคนนั้นอะอยู่เต็มเลย
อืม อืม อืม
แต่รูปผมอะที่อยากพูดกับเขาเขาลบทิ้งหมดเลย
อืม อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรเพราะอะไรข้อความของเขาส่งไป
อันนี้ก็ใจสลายเหมือนกันเนาะโอ้เจอเคสแบบนี้
แต่ว่าเขาไม่เคยโทรหาผมเลย ผมโทรหาเขาตลอด
อ๋อค่ะ
อืม
ประมาณนั้นก็
แย่จัง
แสดงว่าคุณนัทนี่มาหลังเขาใช่ไหม
คือผมไม่รู้ไงว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
ใช่ ก็คือ
คือผมไม่รู้เลยแล้วตั้งแต่วันนั้นมาผมถึงว่าเอ๊ะเริ่มแล้วแหละพอรู้เห็นปุ๊บผมก็เริ่ม
อืม
เริ่มมาเคลียร์กับเขาว่าตกลงจะเอายังไงเขาบอกว่าเขาจะเลิกกับเด็กเขาจะเลิกกับน้องคนนี้แล้วเขาจะมาอยู่กับผม
อื ม อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าเขามีประสงค์อะไรกับใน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 ตัวตัวผมหรือเปล่า อืมผมก็เลยบอกว่าเอ่อจะเริ่มจะเริ่มรักตัวเองแล้วแหละเพราะว่าที่ผ่านมาผมจะรักเขามากไง
ถูกต้องครับ
อ๋อ
นะยังไงก็ต้องรักคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
อืม
ใช่ครับ
นอกจากรักตัวเองนะ
อันนี้รักอยู่แล้ว
ตอนนี้ทำใจได้ยัง
เออ
ก็เริ่มเริ่มห่างแล้วครับ เริ่มจะไม่ค่อยโทรกัน
ดีแล้วครับ
อ๋อก็หัน
ยิ่ง
ครับผม
มา
หันมามองพิธีกรของทางเราก็ได้
ยิ่ง
อ่าก็มีสี่คนเนี้ยค่ะ
นะ มีสี่คน ซึ่งซึ่งโสดหมดทุกคนเลย
ไม่ใช่ คือผมอยากจะบอก
อ๋อ
เดี๋ยวคุณ
ว่า
ครับผม
นัทอ่ะคุณก็หันมามองพิธีกรทั้งสี่คนด้วยนะคะว่าจะเลือกคนไหนดี
พิธีกรก็น่ารักทุกคนนะครับ เลือก
เกือบหลุด
นะคะ
ไม่ถูก
แล้วครับ
อุ้ย
น่ารักทุกคน
น่ารักทุกคน
อ่า
คุณนัท
โอ้ยเซ็กซี่ด้วย
อุ้ยหลุดอีกแล้วค่ะคุณนะ
ไม่ใช่เซ็กซี่ไม่ใช่เซ็กซี่เซ็กเสื่อม
อ่า
ครับผม
อ่า
คุณนัท
ครับผม
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
อ่าสามารถไปโพสต์เรื่องราวได้นะคุณนัท
ครับ
ใน
แบบว่าถ้าอยากจะร่วมเข้าในแบบชมรมอย่าง
ในเว็บไซต์
อืม
เราอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถโพสต์ข้อความทิ้งไว้ที่
ครับ
www.ch8tcc.com ได้นะจ๊ะ
อ๋อเคยเคยเคยเข้าไปเที่ยวแล้วครับ เคยเข้าไปลองแล้ว
เป็นไง
อะไรนะ
อะไรนะ
เคยเข้าเคยเข้าไป อ่า เปิดดูแล้วครับ
อ๋
ไม่เห็น
แต่ยังไม่เคย
อ
ไม่เห็นพิมพ์ก็
โพสต์
มีโพสต์บ้างไหม
ยังยังครับ แค่
คุณโพสต์สิ
อ่า
เข้าไปอ่าน
คะว่าเขาสวย
โพสต์
เขา
ไหม
โพสต์ได้เลยนะ
เฉย
คุณนัท
ชอบคนไหน
คุณนัทคุณนัทครับ
ๆครับผม
ถ้าไปโพสต์น่ะ คุณนัทต้องไปสมัคร password ก่อนนะ
อ่าใช่มันมันเหมือนต้องสมัครก่อนครับผมแล้วผมว่า
ถ้าเพราะว่าเดือนอาจจะเป็น
ใครเอ่ยคนข้างพี่ปูอ๋อ
อาจจะเป็นเดือนหน้าเนี่ยครับ เพราะว่าทางสถานีจะจัดเป็นแบบว่าเหมือนให้คนทางบ้านได้ร่วมสนุกกัน
อยู่หรือนั่ง
อ่าครับผม
นะ
ครับ
อ่า
ครับขอบคุณมากครับ
ยังไงฝากด้วยนะจ๊ะ ยังขอบคุณมากเลยจ้า
ครับ
สวัสดีครับ
อ่า มี SMS ขึ้นมาว่าใคร
สวัสดี
ใครเอ่ยข้างพี่ปุ๊ดิฉันก็จะตามไม่ใช่
เอ่ยคนข้างพี่ปุ๊ผี
นี่คือแองเจลิน่าโจลีกำลังจะมาถ่ายทำหนังในประเทศไทยของเรานะคะ
อ่า
อ่า
ไม่ใช่แอนตินาเจอรี่
ไม่ เราต้องเข้าประเด็นเพราะว่าเวลาของเราจะหมดแล้วตอนนี้เราปิดรับสายแล้วนะ
อ๋อเหรอ อ๋อเห
อืม
แล้วยังไงเข้าช่วงของพี่ปุ๊เลย
รอ อ๋อเหรอเข้าเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า
โอเคค่ะ
วันนี้ไปเที่ยว
วันนี้เหรอโอ้ตอนนี้คุณศิลปินเราจะมาฮิตขนาดนี้
อะไรครับ
อ่า
อ่า เมื่อก่อนนี้ก็จะมีมาดอนนา ตอนนี้ก็ต้องเป็นเรดี้กากา
อ่า
อ๋อเลดี้กาก้า
อ๋อพี่กาก้าเลยออโรดอ่ะ
อาชี เห็นไหมคะ
รอมอมแล้วมอม
อู้ เลิศนะคุณดูคุณเรดี้กาก้า
ผมชอบนะ
อายุเพิ่งจะ 20 แต่ความสามารถคุณฮอตร้อนแรงมากๆล่าสุดก็ได้รับรางวัล
โอ้ชอบมาก
โดยใส่ชุดเนื้อสดขึ้นรับบนเวทีนะคะ
คือคือเลดี้กาก้าเนี่ย เขาหน้าตาไม่สวย
เขาสวยนะคุณ
เขาเขาไม่ใช่ในในในรูป
สวย
แต่เขาไม่ได้สวยมากอ่า
แบบของฝรั่งอืมเขา
อ่า
อ่า
เนี่ยเห็นปะแต่เขาแบบมีไอเดีย
เนี่ยต้องการคือ อ่า ไอเดีย ไอเดียสุดเขามีความสามารถรู้ไหมคุณร้องเพลงก็เก่ง
อืม
อ่า
แต่งเพลงก็ได้
อืม
เปียโนสุดเลิศ
อืม
เรื่องเปียโน
อ่า
อายุเพิ่งยี่สิบอันนี้ชุดเนื้อล่าสุด เนื้อสดจริง ๆ เลย เอามาทำเป็นชุด
เนื้ออะไรเหรอครับ
เอาเนื้อใช่ไหม
อ่า อ่าเนื้อสดจริง
ครับ
ๆเลย
อันนี้ต้องชม create ไอเดียของเขานะ
เนี่ยเนื้อสด ของเขาอ่า เนื้อสดสดๆขึ้นรับรางวัลล่าสุดนี้เลยไม่เร็วๆเนี้ย
อ่า
ผมผมผมชมโปรดิวเซอร์เขามากกว่า
อ่าเขาเก่งมากคือตอนนี้ใครจะมาแรงเท่าเธอไม่ได้อีกแล้วไม่มีอีกแล้วนะคะ
อืม
อืม
ดูที่เนื้อสดจริง ๆ ค่ะ เนื้อแดงๆนี่ค่ะ อืมแต่มันเปรี้ยวคือแหวก คือคุณเลดี้กาก้าเนี่ย อยู่ระหว่างเส้นแดงพอดี ถ้าคุณเลยเข้าไปอีกนิดนึง ก็จะกลายเป็นบ้า
คุณบ้าแล้ว
อ่ ก็คือว่าถ้าอยู่ตรงเส้นแดงอยู่ก็คืออัจฉริยะ
เหมือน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 พี่พี่แซมตอนนี้
นะคะ
ใช่อย่างนี้อัจฉริยะแล้วแหละ
ตอนนี้อัจฉริยะไงอ่าก็เลิศไง
พี่แซม ไม่ใช่ เหมือนพี่แซมตอนนี้ระหว่างกึ่งแล้วตอนนี้กึ่ง
อ่ะ
อย่า
กึ่ง
พี่แซมพี่
เลย
บ้า
แซมเนี่ยตอนนี้กึ่งกึ่งกึ่งนิดนึง
นะคะ นะคะ
กึ่งกึ่งผีกึ่งคน
อาจจะบ้า
ดิฉันชอบเขามากชอบมานานมาก
เลิศ โอ้ย
อ่า
นะคะ
โอ้ยตายแล้วแต่นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือ
รองเท้า
คือเนื้อไง
รองเท้า
ไงเนื้อไง
เนื้อไงเนื้อจริงๆเขาขายด้วยนี่คือชุดเนื้อสดของเขาที่เป็นเนื้อจริงๆ
อืม
เนี่ยเห็นไหมแปะอยู่บนหัวเนื้อ
สวย
เห็นไหมฮะนี่ถ่ายลงโวกญี่ปุ่น
สวยมาก
อันนี้ดิฉันติดตามหมดโวกนี่ญี่ปุ่นเอาเนื้อสดมาแปะจริง ๆ
เราว่าอีกหน่อยสงสัยจะเป็นเจ้าแม่เกย์ในเมืองไทยแล้วแหละ
นะคะ อ่า
เพราะเพลงชีก็แรงเหลือเกิน
กระเป๋าเนื้อนะคะ เนื้อสดนะคะ เนื้อนะคะเนี่ยทำจาก
อืม
อืม
เนื้อแล้วดูคุณแต่ละชุดสิคุณเอ๋ยดิฉัน
เลิศ
คือเขาแต่งโอ้โห
ชอบมาก
เล
ฉันซูมตัวิเองเห็นไหมคะ
ศ
เขาแต่งแบบเขาเขาแต่งแบบแนวเป็น
เลิศไหม
display อะครับ
เออฉันไม่แคร์ไง
อ่า
อืม
I don't care อะไรประมาณนั้น คือฉันชอบในความกล้าของเขาแล้วก็ไอเดียของเขา แล้วความสามารถหลาย ๆ อย่าง
อืม
นะคะฉันว่า
ไม่มีเพลงฟังเหรอ
จะอ๋อ เอาไว้วันหลังมาลองไปช่วยกันเพลง
โอเค
แหมไม่มีเพลงฟัง
นะคะเออ
ไม่ฉันก็จะ
หล่อนฟังแล้วแปลได้เห
เออ
ดิฉัน
รอเออ
เออเออ
นี่ เลดี้กาก้าเมืองไทยก็มีนะครับ
อ่า มี
เอามีมีมี
เราเราเราเคยเห็นที่ในเว็บก่อนใน YouTube ใช่ไหม
มีตลกเอาวีว่า
เออ
วีว่าเลดี้วีว่าเลิศมาก
แต่ชุดนี้เซ็กซี่มาก
นะเห็นไหมอืมดิฉันชอบเขามากโอเค
เออ น่ารักจริง
เดี๋ยวที่หน้าฉันจะแต่งเป็นเลดี้กาก้าจริงๆวันนี้ฉันก็จะแต่งนะคะแต่ว่ามันเวลากระชั้นชิด
ดิฉันก็จะแต่งค่ะ เดี๋ยววันหลัง
อ่าเ
ๆเออ
ไม่ไม่ใส่เลย
ออ
งั้นเดี๋ยวก็รอดูคุณปูแต่งไปเลยที่กา
เลย
พี่แซมจะ
ก้าอาทิตย์หน้า
อ่าใช
พี่แซมจะเป็นเลดี้ยาก้าเหรอครับ
่เออ
อ่า
อืมดูถูก
ดิฉันชอบมากปลื้มปลื้มเลดี้กาก้าอืม
สวย อ้ายอะไร
นี่ชุดอะไรอ่ะ
อันนี้จะมีตุ๊กตาเลดี้กาก้าออกมาแล้ว
อ่ะ
อ่า
ซึ่งจะแข่งกับตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ
เลิศ เลิศเลิศ
อันนี้จะเป็น
เออ
กว่า
อันอันนี้ของจริง ก็จะมีเขาเริ่มทำไอ้นี่กันไปแล้วตุ๊กตาเลดี้กาก้าเห็นไหมคะ
เลิศเลิศ
ชุดชุดอ่าโอเคไหม
เลิศ
เออ
บายก็บายสิคะ
เลิศ
จะมาสู้เลดี้กาก้าได้อย่างไร
อ่า
ไม่ได้เลย
นะคะ
บายก็แพ้
อ่า
เออบายก็แพ้ดิฉันว่า
อ่า
บายมีคนเขาบอกเหมือนตุ๊กตาผี
มันเลิศ แต่ละคุณ
อ่าแต่นี่เออ
เขาพูดกัน
อยู่
นี่
นะเนี่ย
น้องชมพู่มาไม่ได้
อ่า
อ่ะ
อาจจะหมดเวลา
เดี๋ยว
วันนี้หมดเวลาลงแล้ว
อืม เรา
อ่ะเดี๋ยวก่อน ขออีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะตาแนว
อ่า
นะคะอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะคะ
น้ำท่วมหิน
ของคุณดีเจหนุ่มพัทรพลนะคะ หนุ่มหน้ามนคนหน้าหวานกับอัลบั้มดำปึ๊บปือค่ะ อย่าลืมติดตามผลงานนะคะ
อ่า
ชาวระยองนะคะพี่บอล
ชื่ออัลบั้มก็
อ่า
เท่หน่อยก็จะดัง
อยากซื้อเหลือเกิน
ชื่ออะไรว่าก็ดังแล้ว
แล้ว
เอาละเออวันนี้พวกเราสี่คนต้องลาขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
อ่า
ครับพบ
ค่ะ
พบ
กันใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งครับวันอาทิตย์นะ
ค่ะ
ต้องเน้น
ต้องเน้นว่าอาทิตย์นะคะ
อ่า สดเท่านั้นนะ ไม่มีรีรันแล้ว
ค่ะ อุ้ยเออไม่มีเลยแล้วใช่ไหมแต่แต่
ครับ
อ่า
แต่แอปแอปอาจจะมีเทปบ้างเวลาพวกเราแบบว่าติดภารกิจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดี
สำหรับ สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
จ้า
ครับ
ะ
Kept thinking I could never live with. At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. I grew strong, and I learned how to get along. And now you're back from outer space.
I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I
ดรจอร์จหรือคุณจะป